ช่องอลานิจาวัสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลานิจาวัสกี้แฟนเพจ สวัสดีครับพบกับผมจอฟสกี้และนี่จะเป็นการโม้หน้ากล้องนะครับผม คือ พายุจะเข้า อีกไม่กี่ 20-30 นาทีนี้แหละ เพราะว่า ลมเริ่มมาแล้ว แล้วเราก็ทำคลิปอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ก็เลยทำคลิปโม้หน้ากล้องไปแล้วกันเนาะ คือ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่มันก็แค่อีกกระติ๊ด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 เดียว <laughs> เดี๋ยวผมก็จะได้ หนังสือจาก Google แล้วนะครับผม ซึ่ง ผมมาคิดดูแล้วหนังสือจาก Google เนี่ย ผม คิดว่าผมไม่มีทางได้จากอเมริกาแน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นแบบยูทูบเบอร์ไทยสมัยก่อนนู่นนะ เมื่อ 10 ปีก่อนนะ ก็คงจะได้มาจาก ทางอเมริกานู่นเลย ใช้เวลาประมาณ เดือนครึ่งถึง 2 เดือนได้ ก็ถึงจะได้หนังสือ Google AdSense ถ้าผมคิดไว้ ผมเชื่อว่าผมจะได้ ประมาณ 2 ที่ ที่แรกก็คงจะเป็น ที่สิงคโปร์ หรือไม่ใช่ก็อันที่ 2 ก็คือ ที่มาเลเซีย ซึ่ง มันคงจะใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์ได้ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาก็คือว่า ช่วงนี้มันเป็นโควิดนะ คือช่วงโควิดที่มันระบาดอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่า หนังสือที่Google AdSense เขา เอามาให้ผมเนี่ย มันจะใช้เวลา นานมากกว่านั้นไหม เพราะว่าเขาปิดประเทศอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคัดกรองยังไงในการที่แบบว่าส่งพัสดุ หรือหนังสือจากต่างประเทศมาที่ไทย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ สิ่งที่ผมทำต่อไปได้ก็คือ ผมก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะ ซึ่ง ตอนนี้ ช่องของผมนี่รู้สึกว่า เริ่มมีคนเห็น แบบระดับหนึ่งอะ ถ้าเทียบกับในช่องสมัยก่อนนู่นนะ มันถือว่าเร็วมากนะ เร็วมากๆเลย แบบว่ามีคนเห็นได้เร็วมาก ถ้าเทียบกับ ในช่องเก่า เพราะว่าช่องเก่าผมนะ ใช้เวลาตั้ง1 ปีกว่าจะมีคนมาเห็นช่องของผมแบบเห็นแบบเห็นกันเยอะนะ แต่ ก็คิดว่า อีกไม่กี่เดือน2เดือนนี้นะ มันก็จะครบรอบช่องของผมที่เปิดใหม่แล้ว และแน่นอนว่า ถึงตอนนั้นก็ค่อยว่ากันนะ ว่าจะมีคนเห็นช่องของผมมากกว่านี้ไหม <laughs> ทำไปเรื่อยๆ แล้ว เราลงคลิป ยังไงก็นะ ก็ลงไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็มาดูคลิปเก่าๆของเราเอง ทำไปเรื่อยๆ ถ้าหากสมมุติว่าหนังสือจาก Google มันมาแล้วนะ ผมก็คงจะ รีวิวแหละนะ รีวิวหนังสือจาก Google AdSense แน่นอนว่าช่องอื่นเขาก็รีวิวเนาะ ผมก็ต้องเอาด้วย <laughs> มันก็เป็นความที่แบบว่าเป็นความ ภาคภูมิใจในตัวเองนะ ที่แบบว่า เรามาถึงจุดนั้นได้ ซึ่งผมคิดว่า ผมคงจะ ไม่ถึงกับว่าได้เงินแบบ มากมายมหาศาลอะไรหรอก เพราะว่าถ้าเทียบกับช่องที่แบบว่าเขาทำมาตลอดเป็น10ปีนะ เขาสะสมยอดชั่วโมงวิว เขาสะสม คนซับสไครบ์ แล้วก็ มีคนเข้ามาส่องช่องอย่างนี้เนาะ เขาก็ได้โฆษณาได้อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลย บางช่องเนาะ เดือนหนึ่งเขาได้ทีเป็นพันสองพันเหรียญ แต่ ก็ว่าไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาทำมานานนะ เขาทำมานาน เขาสะสมคลิปในช่องของตัวเอง ไม่รู้กี่คลิป แล้วก็ คนที่เขามาซับเนาะ เขาก็เยอะด้วย ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในช่องผมนะ ส่วนใหญ่จะเป็น คนมาส่องนะ ถ้าส่วนใหญ่ ส่วนคนที่เขามาซับจริงๆ ก็เห็นไม่กี่คนนะ ที่เข้ามาดู <laughs> แต่ผมก็ไม่เป็นอะไรหรอก ก็เรื่อยๆอะเนาะ ไม่วันไหนก็วันหนึ่งเขาก็จะมาดูเอง <laughs> คือ สิ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่าคนที่มาดูส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาส่องช่องผม <laughs> ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาดู ถึงเขาไม่ซับ แต่เขาก็มาส่องช่องตลอด ก็โอเค อ่ะ ก็ยังดี ถ้าหากถึงตอนที่ผมมาถึงจุดที่แบบว่าได้ 5,000 ซับเมื่อไหร่นี่ วันนั้นล่ะ คราวนี้แหละ อาจจะประมาณว่า ได้สักประมาณ 50 เหรียญ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ ถ้าเดือนหนึ่งได้ 50 เหรียญก็โอเค <laughs> 2 เดือนถึงถอนเงินจาก Google ได้นะ เพราะว่าเขาให้ 100 เหรียญถึงจะถอนเข้ามาใน บัญชีธนาคาร หรือไม่ก็ ไป เป็นเช็คที่แบบว่าไปขึ้นเงินนะ เอาเช็ค Western Union มาขึ้นเงิน <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะเอาเป็นเช็คหรือว่าให้เขา โอนเข้าบัญชีธนาคารเลยนะ เอาไว้ได้Google AdSense แบบไม่ถึงหนังสือนะ หนังสือจาก Google AdSense ได้เมื่อไหร่ก็ ค่อยว่ากัน ช่วงนี้ก็ ทำคลิปแบบ สะสมคลิปในช่องของตัวเอง แล้วเราผลิตคลิปที่มันแบบดีๆ ไม่ได้มีเนื้อหาที่ผิดกฎหลักเกณฑ์ชุมชนหรือกฎ อะไรต่อมีอะไรใน YouTube นะ <laughs> ก็ นะ เล่นเกมบ้าง ทำคลิปภาคบรรยายบ้าง โม้บ้าง นี่แหละ คือชีวิตของตัวผม <laughs> แม่ทำไมต้องเก๊กหล่อด้วย <laughs> มัน นะ ก็เพื่อความสนุก ของตัวเอง เป็นแบบสีสันให้กับตัวเอง เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะ มันก็เลยต้องหาเรื่องพูดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 10 นาที แต่เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้ ดังปึ้งเลยเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ เงียบไปละ ก็อย่างที่ พูดมานั่นแหละเนาะ เราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ ถ้ายังไงก็หลังจากที่ ครบรอบ 1 ปีที่เราเปิดช่องใหม่เนาะ ก็ค่อยว่ากัน ถึงตอนนั้น ก็คงจะมีคนมาเห็นช่องของ ตัวเราเยอะขึ้น สิ่งที่ผม ทำในช่วงที่แบบว่าคนยังไม่ค่อยเห็นช่องนะ สิ่งที่ผมทำก็คือว่าการที่เราทำคลิปอะไรที่แบบว่า อย่างเช่นคลิปเกมแล้วกันเนาะเกมที่แบบว่าลิขสิทธิ์ที่แบบว่ามันแรงอะ ผมก็ลงไปก่อนเลยเพราะว่า ไอ้พวก เกมที่แบบว่าลิขสิทธิ์แรงๆนะ มันใช้เวลาเคลียร์ ค่อนข้างจะนานนะนานเป็นเดือนเลยล่ะ เราก็ทำไปก็ลงไปก่อนนะเพราะว่าถึงตอนนั้น เราก็ จะได้เอาโฆษณามาลงคลิปในคลิปเกมพวกนั้นได้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ สบายๆชิวๆตามที่ตัวเองทำไหว <laughs> เรื่อยๆนะ แน่นอนว่าอย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมเพื่อจะได้ ผม มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนฝูง ไว้เจอกันนะครับ